สวัสดีค่ะได้กับข้าวแล้วนะคะเขาใส่สุดนอนเขาบอกกล้ายางอยู่ เอา
เอาคิดนี่คาด
ที่เฮ็ดบ่เป็น
เออนั่นแหละ
มวนมวนมวนมา
เอาไปไหน คือบ่ไปรีวิวอยู่ห้อง
มีอีกอันนึงไหม
เอายังเอายังอยู่
ช่างกาแฟ นี่ถ้าผู้ใดตอบถูกนะคะบ่มีการคอมเมนต์หลังเบิ่งแล้วนะคะต้องต้องคอมเมนต์คลิปเมื่อกี้
ปิ้งไก่
หัวใจดาไก่ ทำให้อีพออยู่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งของโปรดของมา
เนี่ย
ไปใส่ตรงนี้ต้องตับบักหุ่ง
ตำบักหุ่งปิ้งไก่จังซี่แหละครับนี่ครับมันจาก
มันจังอยู่ของตรงนั้นแซ่บ
อืม กับ แม่นเขามาอยู่ไส ก็ ไปฮอดเหนือก็บ่ม่วนตำบักหุ่ง ไปฮอดลงไปฮอดใต้ก็ตำบักหุ่งคือเก่า
เดี๋ยวรออีกอีกอันนึง สั่งกาแฟมา
อืม
เดี๋ยวไปรีวิวให้มันทั้งหมด ตอกตอก ราคาได้แล้วนะคะอันนี้เป็น เขินแค่สั่งอย่างเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่อืม
ไปใช้บ่ได้ต้องมีของเพราะว่าเน้นใส่ชุดนอน อันนี้สำหรับคนขี้ค้าน
คนสำหรับคนขี้ค้านเดิน
เนี่ย
ชั้นสองกับว่าเดินน้อย
อยู่ของแม่ติ๋มโดนลายจนว่าอันของแล้วก็การใส่ลิปไหม
พ่อมาเมื่อคืนเพิ่นบอกว่า ขึ้นมาแล้วชั้นชั้นสองเลี้ยวซ้ายว่าซั่น
นี่นะคะ อาจจะมีคนถามว่าของเลขอีหยัง
อ่า
เลขเลขแล้ว โอ้ยใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
คีย์การ์ดบ่เสียบแอร์บ่ติดไฟบ่ติดดิ เอิ้นละตัวล็อกล็อกเออหั่นน่ะ
เรามา รีวิวอาหารนะคะ
ข้างนอกก็เย็นๆเนาะมีโต๊ะ
เก้าอี้บ่
มีเก้าอี้ข้างนอกมีโต๊ะข้างนอกใครสิเย็นวะบ่มีวะเป็นหยังกับพื้นเนี่ย เปิดประตูนี่ก็ได้ลูก
เดี๋ยวต้อง ใช้เรา อุ้ยเขาจะมีจานมีอย่างไรครับวะ
บ่มีแล้ว
กินจังไรเนาะวันนี้
กินตามนั่นเนาะ กินตามไอ้ เขาเอิ้นอะไรวะ
ตาม
ตามตามภูมิประเทศ คณะนั่นใส่ต้องใส่วีซ่าทหารนะ
โอ้ย
ใส่วีซ่าทหารนี่หลีตัว มีแนวกินเจ้าบ่มีเจ้าบ่มีซ้อน เจ้าบ่มีจาน เจ้าก็หาใบไม้ใหญ่ๆมาเป็นจาน ซ้อนเจ้าก็พับใบม่วงครึ่งหนึ่งเป็นซ้อน ได้ นั่นแหละ
นี่นะคะจะมีดี โอ้แต่บอกคุณไหมเห็นแล้วเสียดายเงินเลย คันอยู่บ้านเขานี่บอกค่ะ บ่สี่สิบบาทกับห้าสิบบาท อันนี้ให้ทายว่าจักบาท
แปดสิบบาท
หกสิบห้าบาท แต่ว่ามันก็เป็นราคากรุงเทพเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็น้อยพูด อันนี้
ก็บวกค่าเดินทางเนาะ ไปของขี้คร้านไปซื้อเอง
แค่อยากลองกินหัวใจก็เลยสั่งหัวใจมา ฮักเจ้าสู้ ขอบคุณสิบห้าบาท กับข้าวเหนียว
ส่ำนี้แหละเบิดมื้อพอแล้ว
เบิดมื้ออีหลีเพราะว่าปกติกินข้าวมื้อละค่ะ
อืม
เบิ่งวิชาจอมยุทธ
เดี๋ยวกินข้าวเหนียวปิ้งไก่ อันนี้พ่อกินข้าวเช้าพุ่นปะ หาเบิ่งขนมในเด่นในรถได้กิน
ข้าวเช้าเท่ากับยามมื้อแลง
อืม
เห็นแพงบ่นะ
อืม หอมบ่เอาชิมมันกันนะหอมบ่ดมบ่
บ่บ่หอมดอกแต่ว่ากะน้ำลายไหลแล้ว
อืม
นี่วิชาจอมยุทธ พ่อแพงสั่งดากมาให้ เรามากินเนาะ
เอาถุงนั่นไหมนั่นนั่นถุงเซเว่นมาห้องน้ำลูก
ตัวนี้จะกิน
ถุงเซเว่นเฮามื้อคืนไหม กะเพรามานำกะเพราไม่พอน่ะ บ่ได้กินอยู่เอามาให้มื้อคืนนี่บ่อยาก ง่วงนอนเนาะโอ้ย กลางคืนก็ขับรถเกือบเบิดคืนแล้วทีนี้ก็กลางเว็น ก็มาเฝ้าลูกอยู่นำลูกอีกเบิดมื้อบ่ได้นอนอีกเนาะ บัดนี้กว่ากว่าจะกว่าจะถ่ายกองอยู่ออกจากกองจากหยังเรียบร้อยก็ มาฮอดห้องก็ห้าทุ่มกว่าเกือบหกทุ่มเนาะ มาฮอดโงยอาบน้ำแล้วก็โงยหัวลงนอนอย่างเดียว
ดีนะแพงอาบน้ำ อันนี้สั่งหมูตัวนี้ มือมือก็ต้องถามอย่างเลยค่ะส่วนมากกับของเซเว่น
เขาเซเว่นก็ขอสั่งเอา เอาดึงถุงออกก่อน
เนาะ อืมพี่หนาวแท้
ดึงถุงออก เออ เอาถุงน่ะห้อง กินได้เด้นี่สิกิน อืมกินไก่ห้องนี่ เออนั่น ใส่ ของตามภูมิประเทศเป็นประโยชน์ตัว
วิชาจอมยุทธ
นั่งกินข้าวหน้าระเบียงครับ หลังระเบียง นี่นั่งกินจั่งซี้คิดพ้อข้าวเหนียวปิ้งไก่นำข้างทางนี่แหละรถแล่นกายไวไว
แม่น
ไวเออ
มามากินขนมค่ะ
อืม
นี่
อืมถูกร้านแซ่บก็แซ่บเด้
อันนี้เป็น
โอ๊ยจับดีๆเนี่ยไปหิวซั่นนี่แหมจับเป็นดีๆสินะเออนั่นแหละหนึ่งสองสามตาโตๆ
ชอบกินหนัง อืม
อืม
ใจบ่
รอรอตำบักหุ่งจอมยุทธแพงจอมยุทธแพงเมื่อคืนมันคือคือบ่ขี้ดื้อว่านี่
อยู่นำพี่ก้อยเบิดมื้อ
มันกับพี่ก้อยฮอดบ่มี
บ่ขี้ดื้อเลย
ฮอดบ่ดื้อเลยเมาะแมะๆ
อืมเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า บ๊ายบาย